ต้องบอกเลยนะครับว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย โลกเรานี่บอบช้ำสุดๆเลยนะครับ มนุษย์ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปในชั้นบรรยากาศมากที่สุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน ขยะล้นโลกนะครับ ไม่ว่าจะบนพื้นดิน ในแม่น้ำในทะเลมีหมดนะครับ ผลกระทบเราจะเห็นเลยนะครับว่า กระทบทั้งเรื่องของดินน้ำลมไฟ ดินถล่มแผ่นดินไหวนะครับ น้ำท่วมทั่วโลกนะครับผัดกันไปทั้งปี ลมจะเห็นว่าในบ้านเราเนี่ยเรามีพายุฤดูร้อน ในแต่ละภาคของบ้านเรา รวมทั้งทางยุโรปนะครับไม่เคยเกิดทอร์นาโดมาก่อนก็มีทอร์นาโด ไฟไม่ต้องพูดถึงนะฮะที่เราเห็นในภาพข่าว ไฟไหม้ ในประเทศต่างๆในแต่ละทวีปทั่วโลกนะครับวนเวียนกันไป ถึงเวลาแล้วนะครับที่พวกเราชาวศิริราช จะต้องช่วยกันรักษาโลกใบนี้ ช่วยกันรณรงค์นะครับ เลิกใช้หลอดพลาสติก เลิกใช้แก้วพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับ ผมคิดว่าพวกเราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยกัน ในการชี้นำสังคมนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขอบคุณมากครับ